สวัสดีครับ อาจจะ flex training studio dot com นะครับก็ วันนี้เป็นคลิปนั่งเล่านะครับก็อาจจะมีสคริปต์เล็กๆน้อยๆเราก็อัดเลยฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นกระดานแต่ว่าเนื้อหาก็ลึกแน่นอนละเอียดแน่นอนตามตามสไตล์ชักแม่น้ำทั้งห้า แล้วก็ ต้องเท้าความก่อนนะครับอย่างหนึ่งคือ ที่อัดคลิปมาเนี่ยเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมันมีประเด็น เดือนสองเดือนเนี่ยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ รูปแบบทางการกินที่สองฝั่งเนี่ยมีการ ถกเถียงกันใช้คำว่าถกเถียง นะครับทั้งฝั่งที่กิน carb เยอะแล้วก็ฝั่งที่ตัด carb ไปเลยว่าใน way ของฉันอาจจะเป็น way ที่ดีแต่ว่าความเป็นจริงแล้วอันนี้พี่ก็มองว่า ทุก way ดีหมดอยู่ที่ว่าเราจะหยิบจับมาใช้ตามสถานการณ์ ทีนี้พี่ก็จะมาพูดถึงในอีก way หนึ่งที่อยู่ระหว่างกลางของทั้งสองอันอ่ะ รูปแบบการกินแบบนี้ก็จะเรียกว่า carb cycling โอเคเดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อนว่ากินยังไงอะไรยังไงแต่ว่าเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบพลังงานกันก่อน โอเค คือระบบพลังงานเนี่ย <coughs> ร่างกายของเราเนี่ยเวลาที่ รับอาหารเข้าไปใช่ไหมก็จะมีการแปลงค่าต่างๆนู่นนี่นั่นได้มาเป็นน้ำตาล จากนั้นเนี่ยน้ำตาลเนี่ยร่างกายก็จะใช้เป็นแหล่งพลังงานหลัก ทีนี้คนที่กลัวน้ำตาลเนี่ยก็ ต้องใช้คำว่าอะไรดีอะ ในกรณีของของของคนที่กลัวน้ำตาลเนี่ยน่าจะเป็นควรควรจะเป็นละกันอ่ะใช้คำว่าควรจะเป็นในเคสที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ป่วย หรือว่าคุณเป็นโรค โรคอ้วนหรืออะไรอย่างนี้ที่ที่ถูกวินิจฉัยเพราะว่าต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่า คนที่กลัวน้ำตาลเนี่ยคือคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้มี activity ในในการเคลื่อนไหวเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ <coughs> ร่างกายของเราโอเคอาจจะใช้น้ำตาลเป็นหลักก็จริงแต่ว่า เชื่อไหมว่าปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดของเรามีไม่ได้เยอะ คือคือถ้าคำนวณเป็นเป็นสมมุติว่าคนหนึ่งหนักร้อยกิโลปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดเต็มที่ แปดถึงสิบ กรัมแค่นั้นเอง อืมไม่ได้เยอะเลย แปดถึงสิบ กรัมประมาณไหน น้อยกว่าช้อนเอ่อน้อยกว่าปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะคือตักน้ำตาลมาเนี่ย ปริมาณน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะมันจะอยู่ที่ประมาณสิบห้ากรัม น้อยกว่าสิบห้ากรัมอีก เออจริงๆมีไม่ได้เยอะ มีไม่ได้เยอะ ทีนี้เนี่ยที่ที่คนที่กลัวเนี่ยเพราะว่า เอ่อคนกลุ่มนั้นอาจจะไม่ได้มี activity ไม่ได้มีอะไรพวกนี้ อ่าแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ unhealthy คือรับสารอาหารเข้ามาแต่พอไม่มีกิจกรรมระดับน้ำตาลในเลือดลดลงไหม ก็ไม่กินบ่อยกินทีกินบ่อยกินที ทีนี้เนี่ยอินซูลินเนี่ยเขาทำหน้าที่ปกติก็คือผลักสารอาหารเข้าสู่เซลล์เส้นใยกล้ามเนื้อ ทีนี้คนที่ไม่ได้ออกกำลังกายคำถามคือกล้ามเนื้อเขาได้ใช้ไหมไม่ถูกปะ ปริมาณของกล้ามเนื้อที่เขามีเขาเลยมีจำกัด จำเขี่ยมาก เมื่ออินซูลินผลักเข้าไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยพื้นที่มีจำกัดนี่ ที่เหลือไปไหนลดออก ลดออกไปอะไรไขมัน นี่แหละ ฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ เบาหวานหายได้นะจากการออกกำลังกายจากการเพิ่มกล้ามเนื้อเพื่อที่จะมีพื้นที่ในการรองรับ พลังงานพื้นที่รองรับน้ำตาลอะไรพวกนี้ เพิ่มขึ้น อ่าซึ่งน้ำตาลที่มาสะสมเข้าไปในเส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ยพวกนี้มันจะเรียกว่าไกลโคเจนอ่าฟังผ่านๆก็จะเป็นไกลโคเจนเขาเรียกว่าพลังงานสำรอง ทีนี้ โอเคเราเข้าใจแล้วว่าเออคนที่ต้อง กังวลเรื่องน้ำตาลเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นโรคอ้วนหรือว่าถูกวินิจฉัย ดังนั้นถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะคุณอาจจะไม่ต้องกังวลก็ต้องบอกแบบนี้ อ่ะทีนี้ <coughs> ถ้าออกกำลังกายอยู่แล้วนะอ่ะเราเราอาจจะไม่ต้องกังวล ทีนี้ เอ่อ ย้อนกลับมาในเรื่องของระบบพลังงาน คือร่างกายรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยน้ำตาลในเลือดมันลดลง คือจริงๆแล้วว่า ร่างกายมันจะมีสามคำสั่งเสมอหนึ่งคือส่งสัญญาณสองคือรับสัญญาณสามคือออกคำสั่ง อ่ะทีนี้เมื่อเรามี activity หรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดลดลงปุ๊บอ่ะ มันก็จะมีการส่งสัญญาณไปหาที่สมองส่วน lateral hypothalamus ฟังผ่านๆและ lateral hypothalamus เนี่ยเมื่อได้รับรู้ว่าเอ้ยระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะ ร่างกายจะพยายามที่จะ สร้างสมดุลทางพลังงาน เออภาษาอังกฤษมันเรียกว่า glucostasis mechanism พยายามสร้างสมดุลทางพลังงานเพื่อให้เจ้าของร่างเนี่ย ได้ ได้มีพลังงานได้ ได้อยู่ได้ใช้อะเออเพื่อให้แบบเจ้าของร่างอยู่รอดเพราะว่าถ้าถ้า process เนี้ยไม่เกิดเนี่ย มันก็จะแบบว่าเฮ้ยขาดพลังงานแล้วเจ้าของร่างก็จะไม่เอ้ยพลังงานไปไหนตายห่าแล้วกูไม่เหลือพลังงานแล้วประมาณนั้นอ่ะโอเคต่อทีนี้ เมื่อ เมื่อร่างกายรับรู้ละเขาก็จะพยายามแปลงค่าไขมันเนี่ย มาเป็นพลังงานให้เรา ซึ่งไขมันเนี่ยตอนแรกเนี่ยด้วยฟอร์มที่มันเป็น form factor ที่ใหญ่ ไขมันตรงเนี้ยเขาเรียกว่า adipose หรือ adipocytes นะครับเราจะไม่ได้เรียกว่าไขมันว่าเป็นเป็น fat นะครับเราจะเรียกว่า adipose หรือ adipocyte ด้วย form factor ที่มันใหญ่มันยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้มันจะต้องถูกแปลงค่าเป็น เอ่อเป็น free fatty acid ซึ่ง free fatty acid หรือกลุ่มกรดไขมันตรงนี้เนี่ย มันเปรียบเสมือนกับเอ่อ <coughs> เปรียบเสมือนกับข้าวของ ที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ละกันอ่าตู้คอนเทนเนอร์ก็คือเอ่อ form factor ของตัวตัว adipocyte นะครับ เมื่อมีการเอาข้าวของออกมา ปริมาณของห้องเนี่ยมันก็จะน้อยลง ถูกไหม ทีนี้เนี่ยไอตัว free fatty acid ตรงนี้เนี่ยยังใช้งานได้ไหมก็ยัง มันจะต้องถูกแปลงค่าไปเป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตใช้ได้เลยไหม no ยังก็ต้องถูกแปลงค่าไปเป็น น้ำตาลจากนั้นจากนั้นเนี่ยตับจะส่งกลับเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อให้ใช้งานกระบวนการนี้มันวุ่นวายนะวุ่นวาย ทีนี้ เอ่อ พอมันวุ่นวายอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคการที่เรากินอ่ะมันอ้วนได้ไวแต่แต่พอเวลาเอาออกไม่มันเอาออกยากจังใช่ มันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้ อ่ะทีนี้ เราเราพอเข้าใจคร่าวๆแล้วเข้าใจระบบพลังงานคร่าวๆแล้ว ทีนี้เนี่ยเรารู้ถึงในเรื่องของไกลโคเจนหรือพลังงานสำรองแล้ว แล้วก็ในเรื่องของ การดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานละทีนี้ คำถามคือ ถ้าเราออกกำลังกายถ้าเรายกเวทอย่างเงี้ย ร่างกายมันใช้อะไร จริงๆร่างกายใช้น้ำตาลในเลือด แต่ด้วยความที่น้ำตาลในเลือดมันมีไม่ได้เยอะมันก็จึงใช้ แหล่งพลังงานจากไกลโคเจนด้วยเช่นเดียวกันแต่หลักคือไกลโคเจน หลักๆเลย เพราะว่าแปดกรัมมันไม่พอให้ใช้หรอกนึกออกไหม พอแปดกรัมไม่พอให้ใช้ก็เอ่อแปดถึงสิบกรัมเนี่ยก็คือน้ำตาลในเลือดมันไม่พอให้ใช้มันก็จะไปดึงเอาไกลโคเจน ฉะนั้นเนี่ยคนที่คนที่ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเฮ้ยฉันออกกำลังกายตอนช่วง fast state หรือช่วงที่ ไม่มีอาหารเนี่ยฉันทำได้ เออ เธอทำไม่ได้แสดงว่าวินัยเธอไม่ดีเธอยัง fasting หรือว่าเธอยังกดคาร์โบไฮเดรตได้ไม่นานพอจริงๆไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับปริมาณกล้ามเนื้อของผู้ฝึก ซึ่งถ้าผู้ฝึกมีปริมาณกล้ามเนื้ออยู่เยอะแน่นอนว่าสามารถ contain พลังงานได้เยอะเมื่อ contain พลังงานได้เยอะของเก่าเนี่ยสามารถดึงเอามาใช้ได้มากกว่านั่นเองอ่ะทีนี้ โอเคต่อ เอ่อร่างกายสามารถแปลง แปลงส่วนของ fat เนี่ยมาเป็นไกลโคเจนได้ไหมเพราะว่าเวลาเราฝึกเนี่ยเวลาที่เราไม่มีพลังงานจะทำยังไงล่ะถูกป่ะเออมันจะแปลงมาเป็นไกลโคเจนได้ไหมคำตอบคือได้ ได้แต่ว่าไม่ใช่ในทางตรงนะได้ในทางอ้อม อ่ะยังไงบ้างโอเค คือเวลาที่เวลาที่เราฝึกเวทใช่ปะ เมื่อเมื่อไกลโคเจนลดลงเนี่ยมันก็จะต้องการการ เขาเรียกว่า homeostasis แหละก็คือภาวะดำรงดุล คือคือร่างกายพยายามสร้างสมดุลก็คือพยายามเติมพลังงานกลับเข้าไปในไกลโคเจนด้วยเช่นเดียวกันกระบวนการนี้เขาเรียกว่า glycogenolysis อ่ะโอเค มันมันคือกระบวนการที่ร่างกายอ่ะจะพยายามสลายไกลโคเจนไว้ เออสลายไกลโคเจนที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อและในตับเนี่ยแหละ เอามาแปลงค่าได้มาเป็นกลูโคส one phosphate ฟังมันผ่านพอกลูโคส one phosphate เนี่ยมันก็จะแปลงเป็นกลูโคส six phosphate จากนั้นเนี่ย ไอ้กลูโคส six phosphate เนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการไกลโคไลซิส อะไรวะพี่อามึงพูดอะไรของมึง เอาเป็นว่าไอ้ไกลโคไลซิสตรงเนี้ยมันจะแปลงค่าน้ำตาลได้มาเป็น เอ ที พี หรือสารที่ให้พลังงานกับร่างกาย ฟังดูก็วุ่นวาย เราจะได้รู้สึกถึงว่า อ๋อไอ้เหี้ยจริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝึกให้ร่างกายใช้ไขมัน จริงๆร่างกายใช้ไขมันได้ เออมนุษย์ผู้ใดไม่ใช้ไขมันคือมนุษย์ผู้นั้นตายแล้ว จริงๆ ร่างกายมันมีการจัดสรรระบบพลังงานอยู่ โอเค ทีนี้ เอ่อพอพอแปลงพอแปลงมาเป็น เอ ที พี แล้วร่างกายก็จะเอา เอ ที พี ตรงนี้แหละ ไปใช้ในการหดตัวของกล้ามเนื้อ อืมฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายในช่วงที่ระดับพลังงานต่ำลง อ่าการใช้ไกลโคเจนตรงนี้แหละ มันแปลงค่าไปเป็น เอ ที พี เพื่อให้เรายกเวทได้ ทีนี้พอระดับของไกลโคเจนลดลงเนี่ยร่างกายก็จะพยายามแปลงค่า ระดับพลังงานที่มีเนี่ยแปลงแปลงตัว adipocyte หรือหรือไขมันเนี่ย แปลงแปลงค่าไปเป็นกลูโคสจากนั้นกลูโคสเนี่ยก็จะถูกส่งกลับเข้าไปเป็น ไกลโคเจนอีกทีหนึ่งด้วยกระบวนการ gluconeogenesis ฟังผ่านๆมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในตับ ฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่ามันวุ่นวายก็จริงแต่ร่างกายพยายามรักษาสมดุลอยู่เสมอ ถึงได้บอกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไป ไปฝึกให้ร่างกายใช้ไขมัน ร่างกายใช้ไขมันอยู่แล้ว และอย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่ง มนุษย์ผู้ใดไม่ใช้ไขมัน มนุษย์ผู้นั้นตายแล้ว เออฉะนั้นไม่ต้องไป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 ฟังอะไรเยอะแบบเอ้ยร่างถ้าทำแบบนี้ร่างกายไม่ใช้ไขมัน no ใช้อยู่แล้ว แต่ขอให้พยายามมี activity กับมันหน่อย นึกออกปะไม่ใช่แบบโอ้ยไอ้เหี้ยร่างกายใช้ไขมันอยู่แล้วกูแดกแดกยับเลย แดกตลอดแดกแดกแดกแล้วไอ้เหี้ยไม่ขยับตัวเลย ก็ไม่ใช่ ถ้าอย่างนี้อย่างเงี้ยร่างกายยังไงก็ไม่ใช่ไขมันเพราะมึงเอาพลังงานเข้ามาตลอดไงเออไขมันคือแหล่งพลังงาน อีกอันหนึ่งอ่ะไม่ใช่พลังงานหลักแม่งก็เหี้ยพอมึงเอาเข้าตลอดมึงไม่เคยเอาออกเลย แน่นอนว่าอันนั้นอ่ะไขมันไม่ได้ใช้แน่ๆฉะนั้นต้องมีกิจกรรม โอเค ต่อ อ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ย เอ่อไขมันเนี่ยมันสามารถแปลงมาเป็นไกลโคเจน เพื่อให้เราเอามาใช้งานได้ ฉะนั้นต่อให้ระดับพลังงานเราเนาะเอ่อต่อให้ไกลโคเจนเราน้อยลง มันก็มีการเติมไกลโคเจนเข้าไปอีก อ่า get ป่ะ อ่ะทีนี้ รูปแบบการกิน รูปแบบการกินของ carb cycling รูปแบบการกินเนี่ยอ่ามันจะเป็น carb หนักสลับเบา หรือหรือเราอาจจะใช้เป็นวิธี carb หนักสลับ carb zero ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่พี่จะใช้เป็น carb หนักสลับกับ carb zero เออ carb หนักนี่คือแบบอารมณ์แบบเอ่อปริมาณ carb นะ ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ศูนย์เอ่อสามจุดห้าถึงสี่กรัมคูณน้ำหนักตัว คูณน้ำหนักตัวไปเลย คือน้ำหนักตัวเท่าไหร่มึงคูณไปเลยสาม สามจุดห้าถึงสี่กรัมคูณน้ำหนักตัว ส่วนวันที่เอ่อเป็น Carb ต่ำเนี่ยบางทีพี่ก็ใช้เป็น carb ศูนย์มันง่ายดี อ่าเพราะการที่เรากด carb ศูนย์แน่ๆ แน่ๆแหละโอเคในวันนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีพลังงานเข้ามา แน่นอนว่าร่างกายจะพยายามที่จะดึงเอาตัวไกลโคเจนอะ ในกล้ามเนื้อไปใช้ แล้วการกินในในวันถัดไปก็คือวันที่ carb เราสูงอะนะ มันก็มีการเติมกลับแล้วในวันที่เราเติมกลับเราก็มีการ ออกกำลังกายด้วยฉะนั้นเนี่ย รูปแบบการกินแบบนี้มันมันทำให้เราสามารถลดไขมันได้แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ เออ เข้าใจอย่างที่ที่อารัมภบทมาเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ต่อให้พลังงานในร่างกายของเราน้อยลงอ่ะ มันก็จะสามารถดึงเอาไกลโคเจนในร่างกายมาใช้ได้เช่นเดียวกัน เออแต่แต่ การที่จะใช้วิธีนี้ก็ต้องเป็นผู้ฝึก ที่ มีพื้นฐานกล้ามเนื้อมากพอระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้าปริมาณกล้ามเนื้อน้อยอ่ะมันก็ contain ไกลโคเจนได้น้อยถูกปะ มันก็มันก็ contain พลังงานได้น้อยฉะนั้นเนี่ยการการใช้วิธีเนี้ยมันก็ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นผู้ฝึกระดับสูงหน่อยใช้วิธีเนี้ย work มันจะเป็นในลักษณะแบบ ลดลงแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ เราจะไม่รู้สึกว่ามันเครียดมากนักเพราะบางคนอ่ะศูนย์ carb แม่งแบบ มันจะรู้สึกแบบโหยนะ เออมันจะรู้สึกแบบยาไปหมดเลย แล้วถ้าศูนย์ carb ยาวๆบางคนไม่ไหวบางคนไหวนะบางคนก็ไหวไอ้อย่างพี่พี่ศูนย์ carb ได้พี่พี่ทำได้พี่แบบอารมณ์แบบถ้าพรุ่งนี้กูจะศูนย์ carb กูทำได้เลยตัดฉับปุ้ง ทำได้ อืมบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบศูนย์ carb ไปเลยลากยาวๆมันรู้สึกแบบ มันซีเรียสเกินไปมันหนักเกินไป เออแต่พอเราทำเป็นแบบเค carb สลับไปอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าเอ้ยอ่ะอึ๊บเอาหน่อยวันรุ่งขึ้นกูก็ได้กิน carb เยอะละ อะไรประมาณนั้นนึกออกไหมฉะนั้นเนี่ยเออ มันมันช่วยบริหารความรู้สึกทางจิตใจด้วย อ่า mental ของเราจะไม่รู้สึกว่าเราเครียดมากเกินไปอันนั้นอันนี้อย่างหนึ่ง นะครับสองเนี่ยมันก็จะ เอ่อพอเราไม่ได้ตัด carb เกลี้ยงไปเลยลากยาวเนี่ยมันทำให้ เอ่อช่วย manage ปัจจัยทางฮอร์โมนอย่างหนึ่ง ก็คืออะไรบ้างเวลาที่เราแบบ diet ใช่ป่ะพลังงานเราลดลงต่ำมากๆๆๆๆละ มันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ถูก leak out ออกมา มันก็คือตัวฮอร์โมนเกรลินหรือฮอร์โมนหิว เมื่อฮอร์โมนหิวมันถูก leak out ออกมาในปริมาณที่มากและต่อเนื่องยาวนาน มันจะ ส่งผลกระทบให้ร่างกายอะ รับรู้ว่าเฮ้ยมึงเริ่ม starving แล้วนะมึงเริ่มขาดพลังงานละ เขาก็จะพยายามลดการใช้พลังงานลง เพื่อรักษาสมดุลทางพลังงาน เพื่อไม่ให้เจ้าของร่างเนี่ยมันรู้สึกว่า มันขาดจนเกินไปจนแบบอันตรายกับกับร่างกายของเจ้าของร่าง ฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าเมื่อเราศูนย์ carb ลากยาวๆถึงจุดหนึ่งอะหรือว่าเราเราติดลบพลังงานอะเยอะเกินไปอะ มันจะกลายเป็นว่า ใน activity หนึ่งของเราอะจากที่ใช้พลังงานเท่านี้ มันก็จะใช้น้อยลงมา ในกิจกรรมเดิม เออ มันจะกลายว่ายิ่งทำก็ยิ่งเครียด แต่พอเป็น แต่พอเป็น รูปแบบการกินแบบ carb สลับ เป็น carb cycling แบบเนี้ย มันรู้สึกว่าไม่เครียดจนเกินไป เออ ร่างกายมันแบบมัน อ่ะวันนี้กูเครียดแต่พรุ่งนี้กูได้กิน <laughs> มันไปต่อได้ง่าย ฉะนั้นอันเนี้ยมันมันค่อนข้าง มันค่อนข้าง work อย่างหนึ่งแล้วก็อาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ เออ แล้วก็ทำให้เราฝึกจิตใจด้วยนะครับ แล้วก็ การการที่เราสลับเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สลับ แบบวันวันเว้นวัน ก็ได้นะ เราอาจจะสลับเป็น สามวันแล้วก็ แล้วก็ศูนย์ carb สักสองวันอะไรอย่างงี้อ่าในวันที่ศูนย์ carb สองวันเนี่ยอาจจะเป็นในวันที่เรา พักการ weight นึกออกไหมพักการ weight ซึ่งในวันที่ weight ก็จะเป็นวันที่ อีกสามวันถัดไปอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในวันที่ศูนย์ศูนย์ carb เนี่ยหรือตัด carb ทิ้งไปเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นในลักษณะที่ โปรตีนเราสูง เพราะว่าแน่นอนว่าพอวันพักเนี่ยร่างกายอ่ะจำเป็นที่จะต้องมีการบูรณาการมากกว่าในวันที่เราฝึก วันฝึกร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรตเยอะถูกป่ะ ถ้าอย่างวันพักเนี่ยพี่ก็จะให้ดันประมาณ สองกรัม อ่าโปรตีนนะสองกรัมต่อน้ำหนักตัวอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ก็เอ่อ สองจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวอะไรประมาณนั้น เราก็จะเพิ่ม fat ขึ้นมาอีกนิดนึง จะไม่ได้เป็นกินแบบเป็นเนื้อ lean จ๋า นะครับ fat ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สัก ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ของของของทั้งหมดที่กิน ก็คือมาเพิ่มเพิ่มมาแค่เล็กน้อย อารมณ์แบบเนื้อติดมัน แบบประมาณแบบ ติดมันแบบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นเนื้อ lean จ๋าอะไรประมาณนั้น แล้วพอเป็นแบบเนี้ย บางทีบางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันฉัน กินแบบเนื้อ lean มา มาตลอดเลยฉันฉันไม่ชอบกินเนื้อติดมัน พี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินเนื้อติดมัน มันเลี่ยนไม่ใช่อะไร บางทีพี่ก็อาศัยกินเป็นขนมคีโตเอา ก็คือเรากินเนื้อ lean ใช่ไหมเราเพิ่มขนมคีโตไปอีกหนึ่ง portion หรือสอง portion ต่อวัน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้กินขนมด้วยว่ะเราไม่เครียด เป็น diet ที่แทบแทบไม่มีความเครียดเลย ความเครียดต่ำมาก ในมุมพี่นะ ก็ค่อนข้างโอเค ฉะนั้น จะบอกว่าไงดี มันสามารถมันสามารถเพิ่มกล้ามพร้อมกับลดไขมันได้ เออ มันเป็นแบบ body recomposition ได้ ฉะนั้นเนี่ยในเวนี้ก็ไม่เลวนะครับ ใครจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ใช้แล้วเป็นยังไงก็มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย